ถือว่าชุดทำใบเนี่ยการดูแลใบต้นของโกเริญเนี่ยถือว่าดีมากนะครับอาอาจจะเป็นจากประสบการณ์นะพี่เจ๋งประสบการณ์จากการดูแลส้มมา
การดูแล รอบใบ ใช่ครับ
ทีเนี้ย
ใช่
คือมูเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งอันนี้ อันนี้ก็เป็นแปลงส้มนะครับโกเริญต้นอายุกี่ปีครับเนี่ยแปลงส้ม
แปลงส้มนี้ประมาณ แปดปีขึ้น
นี่แปดปี
แปดปี
โคเรือนว่าเลย
ยังไงก็แนะนำเป็นระยะสิบ
ระยะสิบ
อ่า
นะครับสิบคูณสิบนะครับสิบสองคูณสิบสองได้ยิ่งดีเลยนะครับพื้นที่ให้โล่งให้โปร่งไว้ก่อนการจัดการมันจะง่าย
คูณสิบดีกว่าอืม ก็ยิ่งดีเลย ใช่ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวโกเลินเดี๋ยว แปลงนี้เดี๋ยวพอเรามาฟื้นฟูเรื่องของอ่าต้นเน่าต้นป่วย
ฮะ
และเดี๋ยวมาปรับเรื่องการดูแลสะสมอาหารแล้วก็ทำดอกกันอีกทีหนึ่ง
อ่า
นะครับ ครับวันนี้เกษตรทันใจก็มาอยู่กันที่แปลงโกเลินนะครับ
ครับผม
ที่อำเภอตรงนี้
อำตรงนี้อำเภอปะเหลียนแต่ว่าตำบลโซโซ
อำเภอปะเหลียน ครับ จังหวัดตรังครับก็มากับ พี่เจ๋ง
ครับ
ครับ ร้านเวด้าเกษตรตรังนะครับก็เป็นผู้ดูแลในในพื้นที่เขตจังหวัดตรังตรงนี้ครับในในสวนทุเรียนของโกเลินเนี่ยดั้งเดิมก็คือมันเป็นแปลง
ครับ
ปลูกส้ม
ดั้งดั้งเดิมเลยปลูกส้มครับผม
ครับ
แต่ว่าแปลงที่ปลูกทุเรียนที่เห็นอย่างนี้นะ
ครับ
คือก่อนหน้านี้ปลูกนู่นมาอินทผลัม
อินทผลัมมาก่อนด้วย
ใช่
ส้มแล้วมาอินทผลัม
ใช่ก็คือส่วนที่เป็นส้มก็เป็นส้มอยู่ แต่ส่วนนี้เว้นไว้ว่าจะปลูกอินทผลัม
ครับ
อืม
เพราะตอนนั้นอินทผลัมโอ้โหดังมาก
กระแสมาดีมาก
เป็นพืชพืช
กระแสมา
ครับ
กระแสพืชมี
ดีมาก ใช่
มีตลาดว่างั้นเหรอเนาะที่โกเลินเดินมาปลูก
กิโลหลายตังค์ผม
อืม
ผมปั้มตัวไปที่ดูไบ
อืม
ไปถึงนู่นเลยครับ
อาบูดาบีไปไม่ถึงแต่ว่าเขาไปถึง
โอ้
ส่งมาให้ผมต้นละพันแปด
ครับ โอ้โหหลายต้นพันนะครับ
คือไปหาดูสายพันธุ์ที่ว่า
ใช่ว่า
ที่ มันแท้ๆเลยได้ผล
ไม่ต้องมีตัวผู้ตัวเมียนี่ก็คือว่าเป็นเป็นแน่นอน
ครับ อืม ครับ
หลังจากปลูกไปสามปีเศร้าเลย
อืม
อืม
เห็นเห็นแต่ใบจริงๆ
แล้ว เป็นแต่ใบจริงๆแล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ยของโกเลินเองเนี่ยเป็นแปลงส้มในปลูกส้มนี่กี่ไร่ครับโกเลิน
ดูใบสมชื่อ
เฉพาะแปลงนี้มันอยู่ประมาณเจ็ดสิบไร่
เจ็ดสิบไร่
นะปลูกส้มทั้งหมดเลย
ครับ
แต่ว่า <coughs> ส้มที่ปลูกมานี้ ชุดชุดใหญ่สุดนะผมล้มไปแล้วตอนนี้ปลูกทุเรียนอยู่
อืมครับ
ชุดใหญ่นู้นตอนนั้นมันยี่สิบสองปีแล้ว
อืม
ส้มยี่สิบสองปี
ครับ แล้วมีเหตุอะไรให้ถึงต้องเปลี่ยนจากส้มมาเป็นปลูกทุเรียนบ้างครับ
อ่าอันนี้แหละคือส้มนี่ปลูกมานานแล้วเราก็พูดถึงเข้าใจก็ก็เข้าใจนะ
อืม ครับ
แต่ว่าเรื่องยากๆมันก็มีเยอะแยะ
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญสุดก็คือว่า เรา เราไปผ่านที่ผมบอกว่าไปผ่านหลังสวน
ครับ
ผมผ่านปุ๊บไม่เห็นลงลงส้มไม่เห็นมีไม่มีลงส้มขนาดว่าเราเยอะแยะ
ลงส้มไม่มีเลยนะ เจอลงทุเรียนยาวเลย
อืม
ลงทุเรียนทั้งนั้นเลย
<laughs> ครับ
อืม
เออเรามาถูกทางไหมผลไม้
เออครับ
ครับ
ก็เลยว่ากลับมาคุยกับแฟนตอนนั้นพาลูกไปกรุงเทพ
ครับ
ก็เลยว่ากลับมาว่าเออน่าจะปลูกทุเรียนบ้าง
อืม
เออก็เลย ร่องก็ทำเสร็จหมดแล้วตอนนั้นก็เอาตัดสินใจปลูกทุเรียนไป
ครับ
อืม
หนึ่งแปลงข้างหน้า
ก็คือ เอาร่องส้มนี่แหละปลูกทุเรียน
ใช่
อืม
ยกร่องเรียบร้อยมันจะเป็นร่องเอ่อระหว่างแถวนี้มันหกเมตรระหว่างต้นมันสี่เมตร
ครับ ครับ อืม ครับผม
ก็เลยมีอีกแปลงข้างหน้านู้นเป็นทุเรียนตอนนี้แปดปีแล้ว
อืม
อืม ครับ
อ่า ก็ปลูกไปก็ happy ดีทุเรียน
แฮปปี้ดี
สวย
สวย
เพราะว่าเรามืออาชีพทำส้มอยู่แล้วนะครับ
ใช่
เรื่องการดูแลทุเรียนก็ไม่ได้ยาก
เนาะ
ไม่ไม่ได้ยากเท่าไหร่
ครับ ครับ
เราก็ทำพืชพวกนี้นี่คือพูดง่ายๆว่าถือว่าสุดยอดแล้วในเรื่องของไม้ผลในการดูแลเอาใจใส่
<coughs> อืม ครับ อ่า
อ่า
แล้วเป็นไงบ้างครับหลังจากปลูกไปเนี่ย
ส้มทุเรียน
หนึ่ง สอง สาม สี่ปี
หลังจากปลูกไปสี่ปีนี้ถือว่าผมก็ไม่รู้นะก็บอกว่าที่ตรังนี้ไม่ค่อยมีแปลงใหญ่ๆ
ครับ ครับ
ต้อง
มาดูของผมนี้ตอนนั้นสองร้อยห้าสิบต้นสวยมากมีคนมาดูเยอะ
อืม ครับ คือถือว่าต้นนี้สวยสมบูรณ์เลยครับ
สวยสวยมากอย่างเหมือนถ้าเปรียบเทียบลูกสาวก็โอ้โห
อืม ครับ
มีคนมาเยี่ยมอยู่บ่อย
ส่ง
อืมแต่ตอนนี้
คือส่งเข้าประกวดนางงามได้เลย
ตอนนี้แก่แล้วตายไปเยอะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันมันคือคล้ายๆว่าเราเราไม่มีความเข้าใจด้วยผมว่านะ
ครับ
คือพอมันงามใช่ไหม
อืม ครับ
อืม
แล้วต้นมันก็ชิดชนกันหมดแล้วขนาดผมก็
อืม
อืม
แต่งอยู่นะ
ครับ
พอส้มนี่ผมก็แต่งทุกปี
ครับ
อืม
ทุเรียนเราก็แต่งทุกปีแต่ถ้าแต่งแล้ว
อืม
เราก็ไม่ได้แล้วนะแต่มันก็ยังชนอยู่นะเพราะว่ามันมันแถวมันแถวมันแคบ
อืม ครับ อ่า ระยะมันชิด
อืม
ระยะมันไม่ได้อืม
ครับใช่เพราะ
ก็ก็กลับมาก็บอกกับแฟนว่าโอ้ไปดูแล้วของเขาห่างๆสบายตอนนี้ของเราชื้นมากข้างใน
อืม
มาตัดกันดีกว่า
อืม
ครับ
แถวเว้นแถวมันก็ได้สิบสอง
ครับ
สิบสองคูณแปด
อืม
แต่พอกลับมาถึง
อืม
มันต้นนี้ก็งามเนาะ
สวยนะ จะตัดไม่ลงอีก
ต้นนี้ ต้นนี้ก็สวยตัดไม่ลง
<laughs> ครับ
แต่ไม่รู้
พอตัดไม่ลงก็บอกว่าเออหันหลังแล้วกัน
ครับ
หันหลังว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันตายบ้างคิดว่าคิดในใจมันตายบ้างนะ
ครับ ครับ ให้ตายบ้างนะ
ทำใจไปบ้าง
เออให้มันตายบ้างทีนี้ปรากฏว่าพอมัน
ปรากฏ
สักเดือนได้ผมไม่ได้ดูเลยนะ
ครับ เออ ครับ
เออพอมาดูอีกทีเอา มันไม่ตายธรรมดาไปมันร่วงเราก็ไปดูเริ่มดูแล้วโอ้นี่มันมันเป็นไฟ
เป็น
มัน
ท็อปนี่
เป็นโรคเข้าต่อ
น้อยใจเปล่ามันตายจริงเลย
นั่นนาทีเราผมไม่ดูน้อยใจไหม
อืมเครียด
ครับ <laughs> เอ
ไปใหญ่เลย
<laughs> สรุปมันตายไปเรื่อยตายไปเรื่อย
อ ครับ อืม
นอนไม่หลับคราวนี้ต้องต้องต้องทำอะไรอย่างแล้ว
ครับ
เออเท่าที่รู้ก็คือเป็นไฟท็อปแน่นอนแล้ว
อืม ครับ
แต่เราก็เห็นอยู่นะเขาก็บอกว่าฉีดต้นบ้างอะไรบ้างแต่ส้มส้มผมก็เคยปักเข็มมานะ
ครับ อ่า ครับ
อืม
แต่ปักไปแล้วมันก็ไม่หายนะ พอพอ
ทุเรียนก็เหมือนกัน
มันก็ไม่หายเออ
ปักไปแล้วก็ยังนิ่งอยู่นะครับ
อืม
ก็ถ้ามองง่ายๆก็คืออย่างที่บอกกันว่าการปลูกทุเรียนระยะชิดเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการแต่งกิ่ง ต้องแต่งกิ่งเยอะนะครับอ่า
เออ
เพราะว่าระยะมันจากกิ่งมันออกมาสามเมตรมันก็ชนกันแล้ว
อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
สายกันแล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องแต่งกิ่งให้โหด เฉพาะไอ้ต้นที่เราเว้นตรงกลาง ถ้าเราไม่อยากตัดทิ้ง
อ๋อนี่นะ
นะครับ อ่า แล้วก็พอเราเอาไว้ทุกต้นทุกต้นปุ๊บกิ่งมันก็ออกทั่วเลย ทีนี้พอกิ่งมันทั่วปุ๊บเนี่ยความชื้นในแปลงมันเพียบเลย
อ่า อ่าใช่ใช่
ความชื้นในแปลงเยอะ แล้วก็ลมอากาศถ่ายเทมันน้อย
อืม
นะครับ มันเป็นปัจจัยให้เกิดไฟท็อป
อื
ไฟท็อปมันเจริญเติบโตได้ดี
ม
อืม
นะครับ แสงมันส่องถึงใต้โคนยาก
อ่า
อ่า นี่คือปัจจัย
ปัจจัยคือสิ่งแวดล้อมมันร่วมอะเนาะ
คือเข้าเข้าไปนี่หมายความ
ใช่
มันเอื้อ
ว่าชื้นเย็นสบายเลย
อืม
ใช่ครับใช่ใช่
อยู่สบาย นี่ถ้าดูหมอพงมาก่อนก็ไม่น่าเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
เออมาสายไปนิดเดียว
แล้ว
มาสาย
แล้วตอนนี้สองร้อยห้าสิบต้นนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหลือ
ยังยังไม่สายเกินไปครับตอนนี้
เหลือเหลือไม่เกินร้อยห้าสิบต้นแล้ว
ยังได้
โอ
ตอนนี้
โอเค
อืม
หายไปร้อยหนึ่ง
ก็ ก็เป็นการคัดต้นพันธุ์ที่แข็งแกร่ง
ใช่ที่แข็งแรง
นะครับที่
คัดสรรโดยธรรมชาติครับ
ใช่ที่แข็งแรงที่ยังคงอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูแนวทาง
อืม
อืม
วิธีแก้ไขกันในส่วนตรงนี้นะครับ
อ่า
ก็หลักๆก็คือมันตายไปเยอะแล้วก็แสดงว่าอากาศในแปลงเริ่มโปร่งแดดเริ่มส่องถึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เช็คเรื่องดินนะครับเรื่องดิน
อ่า อืม
อืม
เป็นหลักนะครับเน้นดินรักษาดินรักษา พี เอช ให้มันเป็นกลางเข้าไว้นะครับแล้วก็เรื่องปุ๋ยอาจจะต้องลดเรื่องการใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็
อืม
อ่า
เน้นพวกอินทรีย์เยอะๆอินทรีย์วัตถุเข้ามาช่วยพวกเนี้ยเพราะมันจะทำให้ค่า
อืม
พี เอช มันไม่แกว่ง พอพี
อืม
เอช มันไม่ลงไปเป็นกรดปุ๊บการเติบโตของท็อปเนี่ยมันน้อยลง
อืม
อืม
อ่าครับ
มันจะไม่เอื้อต่อการเกิดเชื้อราตัวร้าย
ใช่ใช่
อืมก็ก็มีแนวทางอยู่กันนี้
ว่างั้นเถอะ ในดิน
ครับแล้วก็ข้างหลังเราเนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์มูซันคิง
อืม
อ่าฮะ
นะครับต้นนี้กี่ปีแล้วครับคุณ
มูลจริงตัวนี้ปีที่สี่เข้าปีที่สี่
เข้าปีที่สี่ ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่
นะครับ โตโตไวเลี้ยงง่ายไหมครับมูซันคิง
ผมก็ว่าเลี้ยงไม่ยากนะ
ครับ
อืมก็คือคือว่าอาจจะอาจจะว่าด้วยดินเก่ามัน อินทผลัมผมก็ใส่ของไว้เยอะแล้วนะ
อ๋อ
อืมเออ
อาหารธาตุอาหารครบ
พอพอลงทุเรียนไปใช่มันก็
บำรุงเยอะ
ครับ
น่าจะมีอาหารครบของมันก็
อืม
อ่า
เลยดูมันโตดี
ครับ แล้วไอ้มูเนี่ยโกเลินปลูกไว้กี่ต้นครับ
มูตรงนี้ประมาณสักแปดสิบได้
ครับ
แปด
อืม
อืมพอรุ่นใกล้ๆกันนะใหญ่ใหญ่เท่ากันหมดเลย
สิบต้น เท่ากันหมดเลย
แล้วก็ถือว่าเป็นมูซันคิงที่ ถ้าเทียบอายุต้นกับหลายๆที่ที่ผมไปดูมานะของโกเลิน
อืม
ถือว่าโตเยอะกว่าเขา
อืม
นะครับโตเร็ว
โตเร็วตายไวไหม
โตเร็วไม่ตายไวครับถือว่า
ไม่ตายไวนะ
อันนี้ดอก
สมบูรณ์นะครับ
ถ้าเกิด
ถือว่าชุดทำใบเนี่ยการดูแลใบต้นของโกเลินเนี่ยถือว่าดีมากนะครับอ่าอาจจะเป็นจากประสบการณ์นะพี่เจ๋งประสบการณ์จากการดูแลส้มมา
อืม การดูแล รอบใบ อืมใช่ครับ
อ่าฮะ
ทีเนี้ย
ใช่
คือมูเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือพออายุมันไม่ถึงเนี่ย การติดดอกของมันยาก
โอ้ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยพอพอหมอพงมาพูดนี้ได้เข้าใจเลย
ครับ ครับ
ทำมาแล้ว
ผมปั้มอยู่นานแล้ว <laughs> ปั้มอยู่แล้วฉีดแพ็คโคสองรอบแล้ว
ครับใช่ ครับ
อืม
ก่อนก่อนหน้านี้น่าจะทำนอกฤดู
ครับ
นี่ตอดตอดใจแล้วเลยไม่เอาแล้ว
อืม
อ่า
พอลูกนี้ก็คือไม่ต้องทำแล้ว
ใช่เดี๋ยวรออายุน้องถึงสักนิดนึงเพราะว่าน้องยังค่อนข้างอ่อนเพราะทางใต้เองนะอันนี้พูดถึงทางใต้เองที่ดูมาหลายๆแปลงเนี่ยคืออายุประมาณห้าปีขึ้นห้าปีหกปีอ่ะกำลังสวยมันจะติดผลผลิตได้ดี
อืมอืม
อืม
หมอนจะติดง่ายนะครับแล้วก็ โอกาสหลุดร่วงเนี่ยจะน้อยลงนะครับแต่ว่าเหมือนติดตอนนี้เนี่ยการแตกใบอ่อนของเขาอ่ะมันแตกง่ายนะครับเหมือนทุเรียนสาวครับหมอนทองก็เหมือนกันหมอนทองสามปีครึ่งเราก็ทำดอกได้
อืม
อืม
สามปีสี่ปีทำดอกได้แต่ถ้าเราเทียบหมอนทอง ต้นสี่ปี ห้าปีกับหมอนทองต้นยี่สิบปี
อืม
ยี่สิบปีทำง่ายมากเลย
อืม
โอ้
อ่าทำง่ายติดง่ายการแตก
ดู แป๊บเดียวมันก็ติดของมันเอง
อืม
อ่า
อะนะ
ติดมัน
ใช่การแตกใบอ่อนช่วงผลอ่อนเนี่ยแทบน้อยมากนะครับมันจะดูแลกันได้ง่ายครับ
อืม แสดงแสดงว่าเราต้องพาพาไปถึงยี่สิบปี
ไปได้ไปต่อได้
<laughs> ไม่ถ้าเทียบถึงความยากง่ายก็เหมือน
การจัดการดูแล
<laughs>
ไอ้มูซันคิงก็เหมือนกันเดี๋ยวพอมันถึงอายุสักห้าหกปีก็เราจะทำง่ายขึ้น
อืม อ่
อืม
นะครับใช่ก็ตอนนี้ก็สอนสาวกันไปก่อนนะครับ
า โอเค
อืม
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูแปลงข้างในกันดีกว่าตัวเลย
โอเคได้ได้ครับผม
นะครับไปเดี๋ยวให้โกเรินพาชม
ครับครับ
ครับ
วีระด้วย
อันนี้
วีระลุง
อันนี้ก็เป็นแปลงส้มนะครับโกเรินต้นอายุกี่ปีครับเนี่ยแปลงส้ม
แปลงส้มนี้ประมาณ แปดปีขึ้น
นี่แปดปี
แปดปี
อายุมันจริงๆอยู่ได้กี่ปีครับส้มเนี่ย
ส้มตอนนี้ที่ที่ในทีมอายุตอนนี้ยี่สิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีนะ
โอ้มันอยู่ได้นานขนาดนี้เลยครับ
นานมากเลยแล้วก็ต้นก็ยังสวยดีเลย
อันนี้คือพันธุ์อะไรครับของโกเริน
อันนี้เขาเรียกว่าโชกุนนะนะ
อืม
แต่ว่าไอ้โชกุนนี่คือว่าถ้าโชกุนตรงนี้นะถ้าไปที่ภาคภาคเหนือนะเขาเรียกสายน้ำผึ้ง
ครับ
แต่กลับมาบ้านเราเรียกโชกุน
อ๋อ อ่ะทำทำไมเรียกแตกต่างกันเลยครับ
คือคือรสชาติมันต่างกันเลยมันอยู่ที่ดินสงสัยมันอยู่ที่ดินเพราะว่าต้นพันธุ์เดียวกันเลยนะ
อ๋อ ครับ ครับ
ไปอยู่ที่ เชียงรายเชียงใหม่เป็นสายน้ำผึ้ง ก็ผมไปเอาจาก ที่สวนธนาธรมา
ครับ
อืม
ของเขาเป็นสายน้ำผึ้งพอมาปลูกนี่เป็นโชกุน
อืมครับ
แล้วโชกุนนี้ที่นี่ลูกมันจะเขียวนะถ้าสายน้ำผึ้งสีมันจะเหลืองสวย
ครับ แล้วส้ม อ่าของเราเนี่ยเฉลี่ยอยู่เนี่ยกิโลละกี่บาทครับโกเริน
เฉลี่ยนี่นะ
ที่เราขายขายกันอยู่เนี่ยทางฝั่งนี้
เฉลี่ยใช่ไหมเฉลี่ยนี่คือมันมันแล้วแต่เฉลี่ยที่คือว่าสมมติว่าในต้นหนึ่งนะมันเป็น ร้อยร้อยห้าสิบโลแบบนี้
ครับ
มันต้องดูว่าลูกไซส์เบอร์ศูนย์เบอร์สองศูนย์
อืม อืมครับ
แล้วก็เบอร์หนึ่งอะไรเยอะกว่ากันถ้าเบอร์ศูนย์เยอะ
ครับ
ก็ราคามันจะเยอะขึ้น เรื่องนี้จริงๆแฟนเขาก็เป็นคนจัดการอยู่เรื่องราคา
อืม ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าส้มนะ ผมว่านะ ถ้าตอนนี้ผลไม้ตอนนี้สู้ทุเรียนไม่ได้
ผลไม้ ดูไม่ได้นะครับ
เนาะ
ไอ้ที่สู้ไม่ได้คือ
โกทำมาหลายอย่างเนาะ
หนึ่งหนึ่งนะคือว่าส้มเราปลูกไปแล้วเราต้องมาเก็บ
ปลูกมาหลายพืชแล้ว
อืม
เก็บแล้วก็ต้องไปล้าง
ครับ
ล้างแล้วไปคัดไซส์
อืม
คัดไซส์แล้วต้องไปส่ง
อืม
สุดท้ายยากสุดเลยคือไปเก็บตังค์
โอ้โหขั้น
ไอ้นี่เลย
ขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหม
อันนี้ยากเลย
นั่นยากสุด
ครับ
สุดท้ายนี่
เลย
ครับ
คุยกันยาว
ไปไปถึงแม่ค้าบอกว่าแชร์ไม่เปียที่เอ้าส้มกูขายหมดแล้วแชร์ไม่เปียแล้วเกี่ยวอะไรกันวะ
คุยกันยาวเลย
<laughs>
เออ
เออ
<laughs> ก็
ได้ได้เลย
ทุเรียนนะถ้าเราเป็นปุ๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวกี่บาทนะ
มาทำสัญญาในแปลงเลย
เออใช่ใช่
วางมัดจำไว้ด้วยนะครับ
เออเอาไหมราคานี้ไม่เอาวะเดี๋ยวเอาไปดูราคาใหม่เจ้าอื่นเราหามาปุ๊บปั๊บเก็บปุ๊บเก็บได้ตังค์เลย
มาถึงมีแต่คนวิ่งเข้ามาหาไม่ใช่เรา
อืม
ใช่มีคนวิ่งเข้ามามัน
วิ่งไปเดินไปหาเขาใช่ไหมครับ
แล้วแล้วส้มเนี่ยเราเราขายพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าขายขายส่งครับ
ขายขายหลักๆก็คือว่า เออแมคโคร แล้วก็แม่ค้า
ครับ
แมคโครทั่วใต้อย่างส่ง
อืม อ๋อ
เออ
ถ้าราคาที่
ราคานี้ก็คือว่าแมคโครนี่ก็ประมาณ
แมคโครเนี่ย โลกี่บาทได้ครับ
มันก็ตั้งแต่ประมาณห้าสิบไปถึงแปดสิบ
อืม โอ้ห้าสิบถึงแปดสิบเลย
อ่าฮะ พอแมคโครก็จะเอาไซส์ใหญ่ๆเล็กๆก็ไม่ค่อยเอา
ครับ คัดคัดสรรเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ก็ก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับ
อืม
อีกทางเลือกหนึ่งนะครับโอ้นี่
อืม
เดินจากแปลงส้มมาทะลุ
อ่า
ฝั่งนี้ต้นกี่ปีนะครับก็เลย
ฝั่งนี้ต้นแปดปี
ต้นแปดปีแปลงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยที่บอกว่า
ครับ อ่า
มันระยะชิด
ไอ้นั่นที่ ที่ที่หายหายไปโล่งๆนั้นก็คือว่า
อืม
น้องลาก่อนแล้ว
อันนี้คือตั้งใจให้มันป่วยใช่ไหมครับไม่ขี้เกียจตัดมัน
ความจริงเนี่ยตั้งใจจะเอาออกบ้างแต่ว่าเวลาออกนี้มันมันไม่ออกตามที่เราคิดอะดิ
<laughs> ครับ เออ ครับ
มันมันติดโรคมันตายเรื่อยตายเรื่อย
โอ
ก็ต้องกลับมาดูทีนี้กลับมาดูมันก็ไม่ค่อยกลับฟื้นเหมือนเดิม
้ โหถือว่าสาหัสพอสมควรนะครับไอ้ไอ้ต้นที่
หนัก หนักเลยหนัก
ครับ
อืมแต่ที่รอดรอดมานี้ก็หมายความว่า
ตอนนั้นก็จะเหลือระยะ
ไม่รู้ ไม่รู้คัดสายพันธุ์แล้วยังที่
ครับ
ต่อ
รอดรอดนี่
ต่อต้นนี้เท่าไหร่นะแปดคูณแปดเนาะตอนนี้
แข็งแข็ง
เออแปดหลอกหลอก
แปดหลอกๆ
คือว่าทะแยงทะแยง
ตัวใหญ่ใช่ไหม
อ๋อ
ปลายปลาย
แปดแปดทะแยงใช่
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก็ได้ครับไปดูฝั่งนู้น
อ่าฮะ
แล้วที่ที่เจอปัญหาหลักนี่คือมันเน่าที่ต้นหรือเน่าที่โคนครับ
เออต้องทั้งสองอย่างเลยนะ
ทั้งทั้งเน่าคอดินเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ทั้งเน่าคอดินแล้วก็เน่าที่ต้น
อ่า
ผมว่า จัดไปหลายทีแล้วก็ยังไม่หายนะ
ครับ
หรือว่ายังทำไม่ถูกไม่รู้หมอพงต้องต้องช่วย
อืม นี่คือ สภาพ ความสาหัสของอาการที่เจอก่อนหน้านี้
อืม
แล้วพอชิดมากๆอ่ะเจอจังหวะเวลา
ครับ
เวลาเหมือนเราให้ คน ทีมงานฉีดพ่นทางใบอ่ะ
ครับ
พอองศาฉีดมันจะย้อยเข้าหาตัวเราไปแล้วไหมไอ้คนฉีด
ครับ
อ๋อ
ข้างบนก็ไม่ถึงอีก
ใช่ใช่เลย
อ่
เรื่องเรียกจังจัดข
นี่
าใช่
ออีก
คือเข้ามานี่ฉีดอย่างนี้ไม่ได้เลย
ใช่ ครับ
ไม่ได้
นี่ฉีดไม่โดนฝนนู่นที
น้ำแบบใช่ไหมครับน้ำยาลง
ไม่ไม่มีไม่มีมุมองศา
ไม่มีมุมองศา
ถ้าเราปลูกสิบคูณสิบทีนี้มันมีมุมเราฉีดตรงนู้นมันขึ้น
อ่าใช่
โอ
ข้างบนได้
ใช่
้
อันนี้ฉีดได้แต่ใต้ท้องท้องใบหรอก
ครับ
สองใบ
อืม
อันนี้คือถ้าเป็นโกเลินก็คือไม่แนะนำเลยนะระยะชิดเนี่ยคือนะครับ
ไม่เอาแล้ว ต้องต้องถ้าว่าเริ่มปลูกใหม่นะ
ครับ
ถ้าถ้าผมตามผมว่านะ ตามผมนะ
ครับ
สิบคูณสิบไปเลย
ทีเดียวเนาะจบ
ครับจบที่ใช่ใช่
จบดูแลง่ายกว่านะครับ แต่บาง
นี่เนี่ยแปลงใหม่ลงสิบคูณสิบสบายรู้สึก
สบายรู้สึกว่า
ตั้งแต่ตัวเล็กๆก็รู้สึกว่าเออดูแล
ดูแลง่ายนะมันโปร่งนะครับ
สบายใจตั้งแต่แรกๆเลย
เออใช่
คือคือเราคำนึงถึงระยะยาว
ใช่ใช่
ระยะไม่ใช่มองทุเรียนเล็กอะยังไงมันก็ห่างอยู่แล้วแต่พอมันโตขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก็เลย
อ่า เออได้
แล้วเนี่ยเนี่ยพอพอต้น พอต้นเขาโตเนี่ยคือ กิ่งก้านเขาจะเยอะนะครับแล้วก็ความชื้นในแปลงจะสูงมาก และอย่างหนึ่งพอความชื้นในแปลงสูงนะครับแดดส่องไม่ถึงเนี่ย การทำดอกยากครับคุณลุง
อืม
อ่ามันจะทำดอกบังคับดอกยาก นะครับ อ่า
เนี่ยไอ้ที่รอดอยู่เนี่ยที่ ที่สัญลักษณ์อยู่
ครับ นี่เลยใช่ นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันมันก็ชนกันใช่ไหมอ่าซ้ายขวาก็ชนกัน
จนหมดเลย แล้วมุมองศาที่ว่าฉีดยานั่นแหละ
นะครับ
ไอ้นั่นแหละสำคัญคือข้างบนฉีดไม่ถึงเลย
อ่า อ่านี่อย่างอย่างพวกเนี้ยกิ่งกิ่งมันก็สานกันแล้วตรงกลางนะครับ
ที่อย่างนี้หมอพงษ์อย่างนี้ต้องตัดนะต้องทำใจเลยนะ
ครับ ใช่ครับอย่างนี้แนะนำเลยตัด
ตัดเลยนะ
ตัดเลยครับตัด
อืม
ต้องทำใจนิดหนึ่ง
อืม
ทำใจนิดหนึ่งคือเราตัดได้ไอ้พวกกิ่งที่เราไว้ลูกมันยังกิ่งใหญ่แขวนลูกได้กิ่งมันจะอ้วนขึ้น
อ่า
นะครับพวกนี้
ปีหน้าเลย
คือ
ปีหน้าไว้ดีกว่า
ยังไง ยังไงเอาให้ให้แดดมันส่องถึงโคนไว้ก่อนครับ ยาชั้นดีเลย
อืมนี่พอจังหวะหัวหัวน้ำนี่เวลาปล่อยเปิดนี่รอบนี้
นะครับ
ไปได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ไปไปตั้งแต่ผมลงฟินแปดเดือน
ตอนนี้ที่ที่ปรับปรุงใหม่เนี่ย
อ๋ออันนี้เปลี่ยนเป็นฟินแปดแต่ถ้า
ที่ปรับปรุงใหม่
เปลี่ยนแล้ว
ถ้าดูเมื่อก่อนเนี่ยพอเปิดแล้วน้ำมันไหลลงไปในคูหมดเลย
ใช่ใช่น้ำมันดูเหมือนว่าเปียกชื้นแต่ว่ามันไม่ลงไม่ลงล่าง
ครับ อ่า
มันจะออกข้างอยู่มาก
นี่
จัดเมื่อก่อน
อ่าพวกนี้ถ้าเน้นในเรื่องของ อ่าเน่าคอดินนะครับ ก็ให้โกเลินยืนตัวเจนแบกจัตเตอร์ไว้
อ่า
นะครับ สิบห้าวัน สิบห้าวันพ่นเลยจากเนี่ย จากโคนออกมาเลยรัศมีประมาณเมตรหนึ่งนะครับพ่นพ่นไปเลย
อ่า ได้ได้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นป่วยครับต้นป่วยก็ ชุดหนึ่งก็หนึ่งกล่องกับหนึ่งขวดเนี่ยก็ผสมน้ำสองร้อยลิตร แล้วก็พ่นให้ได้สิบต้น
อ๋อ
ถ้าถ้าต้นที่มีอาการแล้วก็สิบห้าวันซ้ำเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยไปปรับค่า พี เอช ดินไปปรับไม่ให้ ไฟทอปธอร่ามันเติบโตได้แล้วก็ตัวบาซิลัสนี่ก็จะไปช่วยยึดครองในพื้นที่ นะครับ
ใช่เจนแบกนะใส่ใส่อัตราเท่าไหร่นะ
อ่าตัวใช่ ก็ ถ้าคิดเป็นหนึ่งร้อยกรัมต่อยี่สิบลิตร
อ๋อ
อ่าแล้วก็ตัวจัตเตอร์ก็หนึ่งร้อยซีซีต่อยี่สิบลิตรกรณีต้นป่วย นะครับเราหมักไว้ก่อนสักอ่าหนึ่งคืนหมักหมักไว้ก่อนหมักตัวเจนแบกตัวบาซิลัสก่อนคืนหนึ่งแล้วพวกอาการพวกแผลเนี่ยครับก็เริ่มกรีด
อ่า
กรีดแล้วก็
กรีดเอามีดกรีดนะกรีดกรีดลงตรงๆเลยนะ
พ่น ใช่ครับแล้วก็พ่นไอตัวบาซิลัส กับเจนแบกเนี่ยเข้าไปเลยตรงที่แผล
อืม
แห้งเร็วครับ
อ่าอ่า
อ่าตัวนี้จะแห้งเร็วเพราะว่าทดลองมาหลายแปลงแล้ว ตัวนี้จะโอเคเลยครับและอีกอย่างหนึ่งคือเชื้อมันมันโตได้
อ่า
แล้วไอ้พวกบาซิลัสเนี่ยมันมันจะทนต่ออ่าสารเคมี
อืม
อ่ามันจะทนทนสารเคมีพวกยาที่เราฉีดพ่นไปไม่เป็นไรนะครับ อ่าตัวนี้ได้ตัวนี้ช่วยได้แล้วก็พอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยคือถ้าช่วงที่เป็นเนี่ยเราใช้อยู่ประมาณสิบห้าวันครั้งซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าระดับป้องกันก็ หนึ่งเดือนสองเดือนแล้วแต่เราสะดวกเลย
อืมอืม
นะครับ อาจจะไม่ได้ต้องใช้บ่อยในในส่วนตรงนี้ครับ
ถ้าเราปล่อยมันก็แล้วระบบน้ำไหวไหม
โอ้ที่จริงดีเลยครับ
ดีเลยครับ
ดีนะ
ครับปล่อยกับระบบน้ำ <laughs> ดีเลย
อ๋อได้ได้เลย
เพราะอย่างแปลงที่นาทวีของพี่สมจิตก็ลง
ผม ผมให้พี่หลุยมาใส่ให้แล้วตรงนั้นเข้ากับระบบน้ำเลย
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
อ่า
อ่าง่ายเลยทำงานง่ายเลยนะครับวันนี้ก็จะมีน้องๆนะครับมาหลายคนเลยนะครับเป็นนักศึกษา
อืม
จากคณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับม.สงขลานครินทร์นะครับ ก็มาร่วม เยี่ยมชมแปลงของโกเลินนะครับ ก็มีทั้งต้นสวยต้นป่วยครบเลย
อืม
นะครับอ่าใช่
ครบเลย
คือ
จบในหลักสูตรเดียว
คือจริงๆอ่าเราไปดูแปลงที่มันสวย
อืม
มันก็ไม่รู้จะไปศึกษาอะไรนะครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูแปลงเนี่ยคือมันเข้าประเด็นตรงที่ว่ามันมีต้นป่วย ป่วยเนื่องจากอะไร
อืม
เนื่องจากเขาเรียกว่าประสบการณ์ใหม่ที่เราเพิ่งเคยปลูกทุเรียนนะครับ
อ่าใช่
ทีนี้ก็คุยกับ
คือ คือพูดง่ายๆคืออย่าโลภ
อ่าครับ
มาเรียกว่าเรามันโลภถ้าเรารู้ว่าเออมันไม่ดีมันแน่นไปต้องตัดออก
ครับ
แต่นี่เราก็เอ้ยเปลือกมึงไม่ตายมึงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่อันอันอาจจะเป็นความไม่รู้นะครับ
อ่า
เราเราไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ แต่ถ้ามาคุยเรื่องส้มกับโกเลินก็นะครับนะฮะก็ได้คุยกันยาวเลยนะครับใช่
ใช่ อ่า
ครับ
แล้วเรียกว่าเป็นประสบการณ์ ก็มาแชร์นะครับ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนทุกท่าน
ไป ไปบอกถึงถ้าเกิดว่าเพื่อนชาวสวนด้วยกัน
ครับ
อ่า
อ่าก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเคสตัวอย่างหนึ่ง
อืม
อ่า
ที่ถ้าปรับปรุงใหม่ตั้งตั้งสวนใหม่ก็
ใช่ใช่ก็
นะเหมือนที่โกเรือนว่าเลย
ยังไงก็แนะนำเป็นระยะสิบ
ระยะสิบ
อ่า
นะครับสิบคูณสิบนะครับสิบสองคูณสิบสองได้ยิ่งดีเลยนะครับพื้นที่ให้โล่งให้โปร่งไว้ก่อนการจัดการมันจะง่าย
คูณสิบดีกว่าอืม ก็ยิ่งดีเลย ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวโกเลินเดี๋ยว แปลงนี้เดี๋ยวพอเรามาฟื้นฟูเรื่องของอ่าต้นเน่าต้นป่วย
ฮะ
แล้วเดี๋ยวมาปรับเรื่องการ ดูแลสะสมอาหารแล้วก็ทำดอกกันอีกทีหนึ่ง
อ่า
นะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
ได้ได้
ถ้าอาหารมันสะสมถึงแล้วก็มีช่วงระยะเวลาในการกักน้ำทำโศกนะครับ แล้วก็การกระตุ้น การให้น้ำ มีจังหวะแรงให้เราสักนิดนึงเนี่ย
อืม
มันมันจะทำดอกง่าย
ฮะ
นะครับ แล้วก็จริงๆตัวแพคโคก็เป็นตัวช่วยที่ดี
นะฮะ
นะครับ มันมันก็จะทำให้ดอกมันออกมาเป็นรุ่นเดียวกัน
ครับ
อ่า
ได้ได้นี่ก็ต้องฝากหมอพงษ์ช่วยดูแล
ได้เลยครับเดี๋ยว
ตาเก่งก็เข้ามา
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวก็มาร่วมกับ พี่เจ๋งร้านเวด้าเกษตรตรังนะครับ
ครับ
อ่า
ก็สำหรับท่านไหนที่
เราก็เน้นหน้างานลงสวนกันตลอดครับ
อ่าใช่ครับ
ปกติ
อืม
มามาดูในในแปลง
ผมก็ ก็ดูดูหน้างานอาจจะไม่ได้เจอผมหน้าร้านนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ท่านท่านโทรนัดหมายกัน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ปลูกทุเรียนไม่ยากเลยนะ
ครับ
มีนักวิชาการที่คอยมาดูแลสวนให้
ครับ
เออเรามีของมาถึงบางทีสมัยผมปลูกนะ
ครับ
ต้องการยาตัวนี้
อืมรอไป
หาหาที่ไหนก็ไม่ได้
ไม่มี
อืม
โอ้ยผมต้อง
กว่าจะหานี่หายากใช่ไหมครับ
คว้าคว้าไปนู่นไปไอ้เขาเรียกท่าศาลา
ไปที่แหล่ง อ่าที่แหล่ง
โอ้ไปใช่ครับ
เออ
ที่
อืม
ครับ
ที่
ใช่ใช่
แหล่งที่ปลูกทุเรียนอยู่แล้ว
ก็
แล้วไป
ถึงจะเจอ
ไปที่
ตอนนี้เรามีร้านเวด้าเกษตรตรังลงมาบริการในพื้นที่แล้วนะครับ
อ่าใช่ใช่ผมก็
นะครับก็มีหน้างานจริงนะครับ เมื่อวานก็ไปแม่ลานปัตตานีกันครับกับพี่เจ๋ง
โอ
นะครับ ผม้ก็ไปเป็นวิทยากรที่ แม่ลานนะครับก็
อืม
แปลงแบซิงแบซิงนะครับเผื่อพี่น้องผู้ปลูกทุเรียนปัตตานีแถวนั้นก็แวะไปชมได้นะครับ
อ่า
ก็เป็นแปลงตัวอย่างอยู่นะครับ
โอเค
ก็ถือว่าติดผลผลิตปีแรกก็ใช้ได้นะครับ วันนี้ก็มีทีมงานมาร่วมด้วยหลายคนนะพี่เจ๋ง
ครับใช่ครับมีตั้งแต่สวนฝั่งของทางสวนโกอ้วนนะครับ
นะครับ
ก็อยู่ในเขตปาเลียนนี่เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็มีของพี่ เอ่อ วรัญญาครับแกก็จะอยู่ที่สวนที่ย่านนาขาวสวนจระเข้ครับ
ครับ
วันนี้ก็มาร่วมด้วย แล้วแกจะลงแปลงใหม่อยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
อืม
ครับ
เยี่ยมเลยก็เดี๋ยววันนี้ยังไงโกเลินก็ขอบคุณโกเลินมากนะครับที่พาเยี่ยมชมสวนนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงทางทีมงานแล้วก็ช่องเกษตรทันใจก็จะแวะเข้ามาดูแลกันเรื่อยๆ
ครับยินดีครับผม
นะครับ ได้ครับผมสำหรับวันนี้
มีอะไรแบ่งปันครับเกษตรนี้อย่าอยู่คนเดียวไม่ได้
ครับใช่ต้องเป็น
ใช่
ต้องต้องช่วยช่วยนะครับครับผม
ทีมงานนะครับ ครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณโกเลินมากนะครับ
ครับ ครับครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
กับเจ๊เจ๋งด้วยครับครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ